ไม่มีทางเลือกเลยเกมนี้คือต้อง late อะ ไปช่วยหนึ่งนัด โป๊โดนโอ้โหเต็มกระบาลเรียบร้อย คุมสายแน่ๆโอเควันเดอร์ไปเช็คให้สวยเยี่ยมลุมมัน เนี่ยนาคอสท่านนาย เมื่อกี้ท่านนายกระโดดเข้าไปฟัน ulti บับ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 แล้วยืนรับนิดนึงอะเฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยวรอเลี้ยว แก้แค้นครับผมเป็นการ revenge มา come on เริ่มละเริ่มแรงเริ่มแรง เอวสุสิไปใส่ <laughs> โดน ตามเกี่ยว
Welcome to my world, welcome to my world.
แค่ชื่อนี่ก็แบบ เสี่ยวสันหลังวาบๆแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมฝันร้าย carry โอ้โห วอลขาด roam แน่นอนผมคิดว่าน่าจะเป็นวอลขาด roam ไม่น่าจะเป็นเอมิลี่ roam เดี๋ยวไปลุ้นกันในตัวเกมนะฮะผู้ชมถ้าเป็น วอลขาด roam แผ่นนี้มันโหดอยู่นะ Hayate โดนแบนไปผมจำใจต้องเล่น Laville ตอนแรกจะเล่น support นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าวันเดอร์เขาแบบเขาแย่ง sup ผม <laughs> เขาบอก ฉันจะเล่น support เหมือนกันนะครับโอเคผมก็เลยมันเหลือแค่ carry มาแล้วจัด Laville กันอีกคลิปรักกันนะครับเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมนิจัสกเดลกับรายการ Just4Game นะครับใครที่ถามเรื่อง rune เรื่อง item เรื่อง พลังแฝง Laville นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับผมใน patch ปัจจุบันตอนนี้นะฮะ patch หน้าอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก่อนอื่นเราต้องลาก buff ก่อนเลย เจอเอลสูนะ สู้ได้อยู่ มีมาปะเนี่ยมีมาเวทปะเนี่ยปกติอ๋อไม่เวทไม่เวทโอเค ถ้าได้ยืนยิงกันปิ้ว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 ได้อยู่เอลสูอยู่ไหนฮัลโหล สองเราสองก่อน แม่นปะเนี่ยเอลสูคนนี้อุ๊ยตรงนั้นมีประเดียนมีประเดือนประเดือนกันมีประเดือน ใส่นัวใส่นัวใส่ยับใส่ยับใส่นัวในพุ่ม ในพุ่ม ขอยิงหน่อยครับ ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 โอ้โห เอา ไปครับ first blood เลย <laughs> Ryoma ของเราเรียบร้อยไปแล้ว โอ้ยโดนเอมิลี่เตะเลยนั่นน่ะ โอเค เกมเราไม่มีตัวจับเลยเนี่ยท่านผู้ชม กาลีก็เป็นตัวโซนตัวยิง เราก็เป็นตัวฟรีถ้าฟรีได้โอ้ย แม่นอยู่นะเนี่ย โอ้ย <laughs> โอเคโอเคโอเคเรารู้เลยว่านายแม่นเด็ด ไม่โอ้โห อุ้ยโวขาดมีแต่คนแม่นๆฝั่งตรงข้ามคนนี้มายังไง ได้อยู่นะก็โอ้โห โหนออกไปแล้ว มาเยอะจังโรเลียวก็มา เขาสี่แล้วว่ะท่านผู้ชมเขาสี่แล้ว ขอสี่บ้างขอสี่บ้าง จะได้มีอันติช่วยเพื่อน หลบกันนะจะสี่เดี๋ยวโรเลียวเห็นชีพาย รีบเกิดรีบเกิดรีบเกิด รีบเกิด รีบเกิดเลยครับรีบเกิดเลยครับเจ้านี้ เอมิลี่ก็มาครับผมโอ้โหลุยกันยับที่เลนล่างนะฮะท่านผู้ชมไปเลยครับบาซูก้าของพี่ฮะว้าว โดนเปล่าวะ โดนโดน ฆ่ามันให้ตายเอาให้ตายนะเอาให้ตายด้วยเอาให้ตายนะ โอ้โหตรงนี้ก็ไล่กัน อ้าวไม่ตายสรุปไม่ตายยังไงยังไง แก้แค้นหน่อยวะล่ะลงมาแล้วไล่พิษสงยิงฟรีฟรีฟรีอีสปอร์ตฟรีอีสปอร์ต กดทำไม XQ อ่ะหือ ตุยเย่ไปซะเถอะครับ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้เอลสูไม่ตายอะกาลี ถ้ากาลีเป็นตัวเดี๋ยว โอเค อยู่แถวนี้สินะ ลากมาก่อนฮะ อุ้ยนี่ไงฮัลโหล ยิงไปช่วยเลนบนหนึ่งนัดโดนไหมนะ เงาหวังว่าจะโดนโอ้ย อุ้ยเห็นได้ไงเนี่ย คุณเอล จะแม่นเกินไปแล้วเอลสูคนนี้ นะครับไม่แปลกใจฮะแรงสูงขนาดโดนอีกแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โห ยิงแล้วแน่ๆ โอเคเขายิงไปแล้ว3นัดฮะ ยิงไปแล้ว3นัดรู้ได้เลยว่า skill เขาหมดลูกปืนหมดลูกปืนหมด กลับก่อนก็ดีนะเพื่อน บ้าบุยอย่าพึ่งใจเย็นๆนะ <laughs> ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อ อย่าลากตีนมาหาค่อยเด้ออันติจะมาใน2 1ช่วยหน่อยดี ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเขาเดินลงล่าง โอ้โหไม่โดน เขาเดินลงล่างนะนั่นไง วันเดอร์ใส่ละ เราต้องรอขึ้นม้าขึ้นม้าสิโอเค นี่ อีวอลขาดมันโกงอะแพทเนี้ยเดี๋ยวอย่าโอ้ยเกือบทัน โอ้จะทันแล้วเชียว เดี๋ยว โอ้โห หมดเต้ครับผม <laughs> โวขาดเข้ามาม้าปาดรอเลี้ยวเข้ามาลำ โอ้โหเลี้ยวนิดเดียว Ryoma เกือบได้ เดี๋ยวระวังเอลสู่ยิงตายเพื่อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอีกหนึ่งวิอีกหนึ่งวิบาซูก้าพีคาด เยี่ย โอ้โหองศาผิดไปนิดนึงโทษที ซีร่อ sorry เดี๋ยวมาเราปังตาย <laughs> มันโดนโถมอ่ะท่านผู้ชมต้อง late แล้วต้องรอ late แล้ว เอายังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกเหรอฮะยังอยู่อีกเหรอเอามือโดน มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย มาจริงเว้ยเฮ้ยมาจริงเว้ยเฮ้ยตายนะเว้ยเฮ้ยตายนะเว้ยเฮ้ย ขอคิวนะเอ้า ทำไมเดี๋ยวทำไม ulti เขามาไวจังวะ มาตีมาไวมากเดี๋ยวเราเลี้ยวมาเราเลี้ยวมา ไม่ได้มีแต่ตัวโอ้โหมีแต่ตัวกูแพ้เลยเนี่ย ไม่ <laughs> slow โอ้ยมึง slow อะไรนักหนาเนี่ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอยิงกาลียิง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 กาลียิงยิงยิง ยิงธรรมดาเข้าไปสู่โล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 แล้วเออวันเดอร์ตาย โอเค เอาบาซูก้าไปช่วย โดนไหมนะขอสักตัวเถอะสักตัวเถอะ สักตัวสักจะ เฉียวหู ปัง เอากาลีตายไปแล้วฮะท่านผู้ชมเหลือนาคอสโดน ไล่อยู่ลากแดงให้ก่อนโอเค ยากเว้ยเกมเนี้ย โอ้โหเอาม้ามาเพื่อการนี้สินะนาย เฮ้ยเขาจะได้ผมอีกปะเนี่ย มือโดนเฉยโอ้ตายละ ตายละผมต้องตายละ ผมตายละ อย่างน้อยก็โอ้ยไม่ตายอีกคลิป โอ้โห มันสู้ไม่ได้อ่ะมันได้แบบ มัน driver เกินนะครับ <laughs> driver นาคอสฝากเอาบนด้วยฝาก แก้แค้นขวนป้อม สวยงามอยู่ ได้อยู่ ได้ป้อมและได้ป้อมบนและป้อมล่างไม่มีทางเลือกเลยเกมนี้คือต้อง late อะ ไปช่วยหนึ่งนัด โปโดนโอ้โหเต็มกระบาลเรียบร้อย เข้าเม่งเลยเมื่อกี้ เอมิลี่บอกอะไรวะโอ้โหอยู่ดีๆยืนงงเอลสูยังอยู่ล่างอยู่เลยฮะท่านผู้ชม บวกกับเอลสู1-1ได้ป่าวะเนี่ย ได้อยู่นะถ้าเพื่อนไม่มา แต่มาเขาอยู่บนมาเขาอยู่บนโอเค เขาจะยิงเรา กลาง skill 2รอเลย รู้ว่านายแม่นแม่นอยู่นะเอลสูคนเนี้ย นะครับโอเค ไม่แปลกใจฮะ rank ระดับสูงขนาดนี้เจอคนแม่นไม่แปลกใจ รอเลี้ยวจ้ะเอ้ยโอ้โหหลบทำไมหลบไปทางนั้น เอากูอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอรอเลี้ยว ขอสักคิวเถอะเออมันได้แก้แค้นหน่อย สะใจ หลายรอบแล้วเราอะรอเลี้ยว <laughs> เห็นต้นเกมผมไม่เก่งนิดเปิด ulti ใส่ยับยับ เราสู้ไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมรอเลี้ยวถ้ามันเปิด ulti ใส่เราต้นเกมอะ slow ปุ๊บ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 รอเลี้ยวแรงกว่าเยอะ ต้องรอ late ว่ะต้องรอแบบเราแบบยิง3นัดรอเลี้ยวตาย เดี๋ยวมันคือมันต้อง late จริงๆอะ ยื้อไว้นะเพื่อนยื้อไว้เด้อยื้อไว้เด้อ โอเค ในพุ่มมีไหม ฮัลโหล นะคลอส เอมิลี่อยู่บน ตีเลยก่อนเอามังกรก่อนมังกรก่อนมังกรก่อน โอเคตอนนี้สติงต้องมา ลวดลวดเร็วลวดเฮ้ยเอมิลี่มา สกัดให้โดนด้วยนะน่ะโดนด้วยนะน่ะสวยสวยครับสวยเยี่ยมเยี่ยมสวย เยี่ยมเยี่ยมสวย นายคลอส อุ้ย อุ้ยนาคอสน้องเอ็มอยู่คนเดียว นาคอสใส่เลยนาคอสมาแค่มึงโดดหนีทำไมนาคอส เอาตายคู่ปะเนี่ยเอา โอ้โหเราไม่ยืนใส่นาคอส มันจะได้อยู่เมื่อกี้ มันจะได้ พิมพ์เลยดีวะ ไม่ช่วยกันยัดล่ะเอางี้แล้วกันนะไม่ช่วยกันยัดให้มันตุยตุยไป นาครอส โอ้โหโดดหนีเฉย เมื่อกี้ผมนึกว่านาคอสจะแบบโดดเข้าไปฟันแล้ว ulti แบบชุบๆแบบไล่ฟันอะ แล้วผมจะฟรีให้คือยังไงก็ได้อะเมื่อกี้ คือยังไงก็ตาย เอาแล้วนะ <laughs> นาคอสกูตาย โอ้ โห มันไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยมันไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเอาอีกแล้วรอเลี้ยว โอ้ โอ้ เริ่มแล้วนะเริ่มร้อนแล้วนะ เดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวมา2 4 3 1 6 5ไม่ต้องบ่นครับแจกขนาดนั้น อ๋อนี่เรานี่เธอว่าเราแจกอย่างนั้นเหรอ พูดภาษาตามตรงก็คือนี่มึงว่ากูแจกเหรอ กูคุยกับป่านะเมื่อกี้กูไม่ได้คุยกับมึงเลยนะ <laughs> Ryoma กูไม่ได้คุยกับมึงเลยนะ กูคุยกับป่านะเมื่อกี้ คนเรา นะครับ นี่ เอาบาซูก้าไป ต้องโดนสักตัวละ โดนแต่หน้าข้าไม่ได้ รอเลี้ยวเอารอเลี้ยวเนี่ยเอารอเลี้ยวให้ตายคือเอากูอีกแล้วเหรอ เอาให้ตาย โอ้มันแรงจัง มันแรงจัดมันแรงจัด มันแรงจากการที่มันเลาะป้อมเราได้ ไม่ไหวว่ะ ยังไม่ได้ คือต้องได้ของอีกชิ้นเมื่อกี้เริ่มยิงเข้าแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ยังสู้ damage เราเลี้ยวไม่ได้ฮะท่านผู้ชม เราออกไม่ได้อะเราไม่มี skill กิ้งออก <laughs> โอเค ได้สักป้อมก็ดีเพื่อนสักป้อมก็ดี บึ้มสวยมีอะไรกันที่เรียนบนโอบาซูก้าไปครับ โอ้ยโดนนะน่ะ โดนอย่างบ่อยโดนอีกแล้วเอมิลี่ เอาเลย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 ลุมลุมลุม ไปไหน คุมสายแน่ๆโอเควันเดอร์ไปเช็คให้สวยเยี่ยมลุมลุมมัน เนี่ยนาคอสท่านนาย เมื่อกี้ท่านนายกระโดดเข้าไปฟัน ulti บับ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 แล้วยืนรับนิดนึงอะ แล้วเราฟรีให้อะนาคอสมันก็ได้แล้วอะ อะไรมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะคุณม้าคุณม้าม้านินมังกรเหรอ จะตายจะตายแล้วนะ วันเดอร์เก็บหมดเลย <laughs> วันเดอร์เก็บหมด โอเค ไปไล่ล่างครับท่านผู้ชมพลิกสถานการณ์กันหน่อย นานๆจะเจอเกมเร้าใจมันเร้าใจจริงๆมันหือมันอือ โอ้โห โอเค มา อยู่กับกาลี ฝั่งเรามันไม่มีซีซีหนักๆอ่ะ ท่านผู้ชม แต่ฝั่งเขามันมีตัวแบบเข้ามานัวไง ฝั่งเราควรจะมีซีซีขัดแต่มันไม่มีไง <laughs> mage ก็เป็นกาลี ส่วน carry ก็เป็นผมถ้าไม่มี ulti ก็คือไม่มีซีซีเลยนะครับ โอเคพยายามรวยฮะตอนนี้พยายามรวย <laughs> ทำทุกวิธีทางให้ตัวเองรวยตัดให้หมดอะ เลนบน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 ระวัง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 มีการเฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยวรอเลี้ยว แก้แค้นครับผมเป็นการ revenge revenge มา come on เริ่มละเริ่มแรงเริ่มแรง เอวสุสิไปใส่ <laughs> โดน โดนตามเกี่ยว อย่างนั้น เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดองกระเทียมเจียวกระเทียมหอมมากๆมา ความนี้ต้องได้แล้วเอาเอ้ยเดี๋ยว อะไรอะอะไรอะเมื่อกี้ มีคนหนมาได้อยู่ได้อยู่กะลีกะลีใส่ ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ไม่ได้อีกแล้วต้องเอาป้อมนี้ให้ได้นะเพื่อนเอาป้อมนี้ให้ได้ แล้วคุณ Ryoma ของเรามายืนเก๊กอะไรอยู่ตรงนี้ฮะท่านผู้ชม นะครับ เกิดอะไรขึ้นฮะเน็ตหลุดแล้วฮะหรืออะไรแต่ยืนเก๊กไปแล้วเพื่อนไฟกันอยู่ใกล้ๆครับตอนนี้ กูว่าแพ้แน่เลยว่ะ Ryoma นิ่งอ่ะ นี่ Ryoma นิ่ง นิ่งไม่มาด้วยนะ โอ้ไม่โดนอีกโอเคถอยมาเพื่อนถอยมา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  ไอ้หมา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 น่ารำคาญเอาเด้ come on มามา มา เกือบตาย มาแล้วเหรอ Ryoma มึงตื่นแล้วล่ะฮะ โดนแน่นอนดอกได้เอ้าหูย เฉียวตูดนิดเดียว ไม่โดนครับ โอเคแต่เขาหนีฮะเขาหนีตัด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 เฮ้ยอะไร อะไรแป๊บๆอะไรแป๊บๆได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะมาสิก็มา come on เดี๋ยวโหดต้องฟิกไม่เอ้ยฟิกไม่ออก มัน <laughs> ตายคู่แน่เลย ไม่น่ารอด ไปแล้วหนึ่งครับไปแล้วสอง อาลีกับวันเดอร์วันเดอร์เอาอยู่วันเดอร์เอาอยู่ โอ้โทษทีเมื่อกี้ฟิกไม่ออกดีนะทีมเรามีนาครอสนะครับก็คือ ดันบ้าน699สกอร์เราอย่างสวยเลยฮะ699ตายไป9 assist 9ฆ่าไป6โอ้โห ต้องมาแล้ว หน้าที่กันบ้านเป็นของเราสินะ ยังดีกว่านี่ไง นี่ไงรอเลี้ยวอุ้ยอะไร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 เริ่มแรงนะเริ่มแรงนะ อะไรอะไรยังมาแข่งต่อหน้า <laughs> <laughs> โอ้ Ryoma มึงนิ่งเหรอ
ปัง
มันไส้มานานแล้วเอาสักหน่อยนะ offlane ภาระจัง มันไส้วะ อันนี้มันไส้นะไม่ควรทำตามนะท่านผู้ชม ยืนนิ่งมันนิ่ง2รอบเหรอเมื่อกี้มันก็นิ่งอะ ตอนผมบวกกับลอเรียวอะ เนี่ยลอเรียวยิงลอเรียวอยู่เนี่ยสเลอ กูควรพูดปะคำเนี้ยไม่ใช่มึงควรพูดนะไอ้ Ryoma นะครับ เล่น Ryoma ยังไงเนี่ย นะให้ผมสอนไหมเนี่ย <laughs> หัวร้อนแล้วเนี่ย หัวร้อนนะเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว late game บอกแล้วว่ามันได้ late game นะบอกแล้วว่ามันได้ มาให้หมดมาให้หมดกูยิงตายหมดอะ เอาเซ่ เอาเซ่เหลือใคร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  เราเลี้ยวเหรอ เอ้ยโดนโดนนั่นนะโดนนั่นนะโดนอยู่ ไม่มีคลิปไม่มีอีโอ๊ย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 ไปเจอหลบก่อนคนนี้โอ้โห เกือบตายเกือบตุยเพื่อนขอดูดเลือดแป๊บหนึ่ง นาคอสมีก่อเกิดอยู่ใช่ไหม นาคอสบวกอยู่นาคอสมีก่อเกิดนาคอสมีก่อเกิดเกิดมา เยี่ยม เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย <laughs> จบนักรอดเราสองคน ทำดี ทำดีครับ โอเค เมื่อกี้ผมดูดเลือดอยู่ sorry ที่ไม่มาช่วยนะครับ พลัง Laville late game ว่ะพลิกสถานการณ์ว่ะ พลิกสถานการณ์พลิกหยวกพลิกไทยดำพริกสดพริกชี้ฟ้าพริกผง พริกป่นที่หนึ่ง นะครับ ใครว่าผมแจกใครว่าผมแจกใช่ผมแจก แต่ผมพลิกสถานการณ์ได้นะครับในช่วง late game นะครับ อย่าให้ Laville late game เด็ดขาดนะฮะ นี่ <laughs> กูไปดูสกอร์ Ryoma ดิ4 6 8 7.4 ที่โหลไปเด้ ที่โหลไปเด้ มีคนถามว่าพี่จัดการกับอาการหัวร้อนยังไงก็ประมาณนี้เลยฮะด่าฮะ <laughs> คลิปนี้คือผมหัวร้อนแล้วนะเนี่ยคือการที่ผมหัวร้อน ที่โหลยังมีหน้ามาว่าคนอื่น สมควร ถึงผมจะตายเยอะแต่ผม แบก ใช้คำว่าแบกทีมได้ป่าวะไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้แบกทีมแต่เราพลิกสถานการณ์ได้ ขอดูหน้าหน่อยดิ Ryoma อ๋อ เด็กมัธยม <laughs> โอเคโอเค อายุเท่าหลานกูเลยอายุเท่าหลานผมเลย <laughs> แล้วหน้าเหมือนหลานผมด้วยนะ โอเคฮะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ <laughs> เสลอว่างั้นโอเค <laughs> ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พอละหัวร้อน <laughs> จบคลิปไปแค่นี้แล้วกันบายจ้า